สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์จาก Gfox Academy นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้านี้นะครับ ราคาเปิดตลาดมาอยู่ที่บริเวณโซน สองสี่หนึ่งสอง นะครับ วันนี้ให้จับตาดูนะครับ บริเวณโซนแนวต้านสำคัญก็คือบริเวณโซน สองสี่หนึ่งแปด นะครับ ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมายืนบริเวณโซนนี้ได้นะครับ เป้าหมายขาลงจะอยู่ที่ สองสี่สองศูนย์ และ สองสามเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าราคากลับขึ้นมายืนบริเวณโซน สองสี่หนึ่งสอง ได้นะครับ มีโอกาสที่จะทะลุบริเวณโซน สองสี่หนึ่งแปด ขึ้นไปนะครับ เป้าหมายขาขึ้นวันนี้จะอยู่ที่ สองสี่สองสี่ และ สองสี่สามศูนย์ นะครับ โซน scalping วันนี้นะครับ จะให้กรอบราคาแนวต้านนะครับ แนวต้านแรกนะครับ โซน scalping โซนที่หนึ่งก็คือ สองสี่สองสี่ นะครับ โซนแนวต้านที่สองนะครับ จะอยู่ที่ สองสี่สามศูนย์ นะครับ ส่วนแนวรับวันนี้นะครับ โซนแรกนะครับ จะให้กรอบราคาอยู่ที่ สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แนวรับที่สองนะครับ จะอยู่ที่ สองสามเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตกันในห้อง Telegram นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Gfox Academy นะครับ Gfox Academy เราจะมีห้องนำเทรดนะครับ แล้วก็มีห้อง Signal ให้นะครับ ใครที่อยากจะมาเป็นสมาชิกกับเรานะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ